ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่ เขาตาโลนะครับโครงการ PM เขาตาโลนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับ ว่า ถึงไหนแล้วนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องรอย้ายเสาไฟฟ้านะครับ ก็ หัวมุมนะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบครับยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสูงมากนะครับ ก็ รวมหลักฐานนะครับ ก็อยู่ประมาณ ไม่เกินเมตร20 เซนนะครับ ก็เป็นงานคานขอดินนะครับ แล้วก็แนวที่นะครับ ก็ด้านบนก็จะเป็นงานก่อกำแพงอิฐบล็อกนะครับ ครับก็จะเซฟเหล็ก9 มิลนะครับ4เส้นทุกระยะ4 เมตร 20 เซนนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ งานก่อกำแพงหินนะครับโดยทีมงานช่างนุพัทยาคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร0837058515นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามนะครับ จองคิวงานกันได้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะเพื่อเป็นไอเดียนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะทำกำแพงหินกันดินรั้วหินนะครับ หรืองานหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามนะครับช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร0837058515นะครับ ก็รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีครับปรึกษาครับ